นี่นะครับ ข้าวนะครับ ก็จะสุกกำลังพอดีนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาดูวิธีหุงข้าวนะครับ ทุกคนก็หุงข้าวเป็นนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูวิธีว่าหุงข้าวยังไงไม่ให้ข้าวบูดนะครับ หลายคนคงเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ของการหุงข้าวนะครับ ก็คือนะครับ เราต้องล้างให้สะอาดนะครับ สำคัญมากนะครับ ตรงที่ฝานะครับ หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ ไม่ได้ล้างให้สะอาดนะครับ ฝาเป็นสิ่ง สกปรกที่ตกค้างนะครับ ถ้าเราไม่ล้าง หลายๆ ครั้งนะครับ หรือว่าล้างผ่านๆล้างไม่สะอาดนะครับ ก็จะทำให้ข้าวบูดได้ง่ายนะครับผม เพราะฉะนั้นฝาก็สำคัญนะครับ ส่วนตัวหม้อก็สำคัญนะครับ นี่นะครับ ต้องขัดให้สะอาดนะครับ อย่าให้มีคราบไคลติดเป็นเด็ดขาดนะครับผม นี่ครับ ล้างด้านในแล้วก็ด้านนอกให้สะอาดนะครับ การหุงข้าวเป็นเรื่องที่ไม่ยากสำหรับทุกคนนะครับ แต่บางครั้ง ทุกคนก็เจอปัญหา ข้าวบูดแก้ไม่ตกสักทีนะครับ วันนี้ผมก็มาบอกวิธีดีๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม นี่ครับล้างสะอาดครับ นี่ครับสำหรับข้าวสารนะครับ วันนี้เราใช้ข้าวสาร ข้าวหอมมะลินะครับ เราจะหุงประมาณ 2 ขันนะครับนี่ครับ2 ขัน เล็กๆนะครับ ไม่ ขันไม่ใหญ่นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปสาวข้าวกันครับ ใส่น้ำนะครับ เราจะซาวข้าวนะครับ ประมาณ 4-5 น้ำนะครับ นี่นะครับ ซาวน้ำขาวๆออกให้เกือบหมดนะครับ บางคนบอกว่าซาว2น้ำก็พอนะครับ ถ้าเราซาวแค่2ครั้งนะครับ ข้าวก็มีสิทธิ์ที่จะบูดง่ายนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ น้ำ ซาวข้าวนะครับ ยังเป็นเมือกสีขาวนะครับ ถ้าเราซาวหลายๆ ครั้งข้าวก็สะอาดนะครับ พอสะอาดแล้วข้าวจะก็ไม่บูดง่ายนะครับผมนี่ครับนี่เป็นเคล็ดลับนะครับ ส่วนสารอาหารใครบอกว่าซาวหลาย ๆ ครั้งสารอาหารของข้าวก็จะหมดไป อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเรากินข้าวทุกวันอยู่แล้ว เราได้สารอาหารจากข้าวทุกวันอยู่แล้วนะครับ ซาวไปเลยครับ 4-5 น้ำนะครับ นี่นะครับข้าวที่เราหุงนะครับ วันนี้เราใช้ข้าวหอมมะลินะครับ ก็ใช้ระดับน้ำไม่มากนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าว เสาให้ข้าวที่แข็งนะครับข้าวขาวนะครับ ธรรมดานะครับ เราต้องใส่น้ำมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ข้าวทั้งสองแบบ ก็จะหุงแตกต่างกันไปนะครับ นี่นะครับ นี่สามน้ำไปแล้วนะครับ เราก็กำลังซาวน้ำที่4นะครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่า น้ำซาวข้าวของเราเริ่มใสนะครับ ครับอีกอย่างที่เราซาวหลายๆน้ำนะครับ บางทีมาจากโรงสีนะครับ ก็มีพวก ผงต่างๆนะครับ เราต้องล้างให้ออกให้หมดเผื่อมีกรวดทรายปนเปื้อนมากับข้าวสารนะครับ ผม นี่ครับไม่ต้องเสียดายน้ำนะครับ พอเราซาวข้าวเสร็จนะครับ เราก็ เกลี่ยข้าวนะครับ ให้เสมอกันนะครับ ให้เสมอหม้อข้าวจะได้สุกเสมอกันนะครับ ผม นี่ครับ พอเกลี่ยเสร็จแล้วเราก็เริ่มใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับ นี่ครับ ก็กะดูนะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ก็ใส่ไม่ต้องมากนะครับ เพราะว่าเราใส่ หุงประมาณแค่2ขันเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ก็กะเอานะครับ นี่นะครับ ก็ปริมาณข้าวนะครับนี่ครับ 0.6 นะครับ นี่ครับ 0.6 นะครับ ประมาณ 0.6 นะครับ ข้าวเราก็ นี่นะครับ นี่ครับ ประมาณ1ข้อนะครับ เพราะว่าข้าวเราน้อยครับ เราก็ต้องไม่ต้องใส่มากเกินไปนะครับ ถ้าข้าวมากเราก็จะใส่ประมาณข้อครึ่งของนิ้วนะครับ อันนี้หุงทานแค่2คนนะครับ ก่อนหุงทุกครั้งนะครับ เราควรจะเช็ดก้นหม้อ เช็ดน้ำให้สะอาดนะครับ นี่นะครับ เช็ดให้รอบๆให้สะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปหุงนะครับ ครับ สะอาดแล้วก็ หุงได้เลยนะครับ ครับนี่ครับ ครับผมเดี๋ยวเราใช้เวลาหุงประมาณ20 นาทีนะครับ อาจจะไม่ถึงนะครับ หรือว่า25 นาทีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวของเรานะครับผมครับ ตอนนี้ข้าวของเราก็ สุกแล้วนะครับหม้อข้าวเด้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูนะครับผม นี่นะครับเคล็ดลับตอนเปิดนะครับ มันจะมีไอน้ำมีน้ำติดอยู่ฝาหม้อแบบนี้ครับ เปิดมานะครับ เราอย่าให้น้ำ พยายามนะครับ อย่าให้น้ำ ตกใส่ลงไปในข้าวนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ข้าวบูดได้นะครับ ครับ เราก็รีดออกก่อน ครับ นี่นะครับ ข้าวของเราก็สุกสมบูรณ์ครับ สวยกำลังพอดีนะครับ ไม่แฉะแล้วก็ ไม่ดิบนะครับ นี่นะครับ ข้าวนะครับ ก็จะสุกกำลังพอดีนะครับ สวยมากนะครับ หุงสุกใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่ง ชักปลั๊กไฟนะครับ ให้ข้าวระอุ ให้ข้าวสุกสมบูรณ์ซะก่อนนะครับ บางทีหม้อข้าวเด้งแล้ว ข้าวข้างในยังเป็นเม็ด ยังไม่สุกสมบูรณ์นะครับ เราต้องเสียบปลั๊กไว้สักครู่ ปิดฝาไว้สักครู่นะครับอย่าเพิ่งเอาออกมา เราต้องรอให้ข้าวระอุสุกสมบูรณ์ก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ ที่ครัวบ้านนอกคนบ้านนำมาฝากนะครับ เป็นสิ่งใกล้ตัวที่เราทำทุกวันนะครับ หุงข้าวนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับหรือว่า Subscribe นะครับ ตอนนี้ผมเปิดเพจใน Facebook ด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับ เป็นคลิปที่ว่าสั้นๆนะครับ อาจจะมีประโยชน์กับ ทุกท่าน ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับตามรับชมนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ